สวนทางทางนี้ได้
ตอนรับเจ้าเปียกอย่างดีเลยนะครับดูดิ
เออ
โอ้ยเดี๋ยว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 สวัสดีครับลุงผมเองผมเอง
เออเจ้าแดงมาไม่ให้ส้มมาให้เสียงเลย
<laughs> ผมผมไม่ใช่เจ้าเปียกขอแบบว่าจะมาแกล้งลุงไง เฮ้ยมึงเอ็งใจเย็นหน่อย นี่ข้าลูกศิษย์ลุงสาม สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมนะครับจะไปดูเพื่อนผมสักหน่อยนะครับ คนข้ามภพนะครับไปดูหน่อยว่าตอนนี้อยู่กับลุงสามเป็นยังไงบ้าง กลับไปหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับจะพาเจ้าเปียกเนี่ยไปเที่ยวหาลุงสามด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมมากับเจ้าเปียกนะซึ่งน้องเดินนำผมไปด้านหน้านู้นแล้วนะครับโอ้เดินไวมากๆครับทุกคน คือ ตอนนี้เนี่ยเรานะครับก็ยังไม่ไปวุ่นวายกับเสือเมฆนะครับ คือเรานะครับต้องวางแผนกันให้ดีเนื่องจากว่าผมเชื่อแล้วนะว่าเสือเมฆมันไม่ได้มีคนเดียว มันไม่ได้ทำงานพวกนี้คนเดียวแน่นอนมันไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับมันต้องมีคนเนี่ยร่วมมือกับมันแน่นอน นะครับทุกคน เดี๋ยวเป็นว่าเรานะครับไป เดินทางไปหาลุงสามนะครับเพื่อให้เจ้าเปียกเนี่ยทำความรู้จักกันด้วยนะครับ ไปครับทุกคน let's go วู้ เปียก ครับผม มานี่มา นะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะพาไปหา ลุงสามนะ ลุงสามเนี่ยเป็นอาจารย์ของป๊าเองเข้าใจนะ อ่า ก็นั่นแหละ แกเป็นคนที่มีวิชาอาคมแกเป็นคนดี คนที่ช่วยป๊ามาตลอด วันนี้ป๊าจะไปทำความรู้จักกับเขาหน่อยนะ เองทำตัวให้น่ารักหน่อยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเปียก ไปเดินนำป๊าไปเลยไป โหจ้ามืดแล้ว
เดี๋ยวหนูขอแกล้งลุงหน่อย
แกล้งแกล้งลุงแกล้งลุงสามอ่ะเหรอ
ครับ
แกล้งยังไงอะ ฮะหนูจะแกล้งยังไงอะ
หนูจะไปหรอ
ไปหลอกลุง <laughs> เอาเอาเอ็งจะเอาก็เอา ที่ผมไม่ทำอย่างนี้ลุงสามแกก็รู้นะทุกคนรู้อยู่แล้ว นะครับผม รู้อยู่แล้วแน่นอนนะครับว่า อ่าเด็กคนเนี้ยมาดีหรือว่ามาร้ายเดี๋ยวผมจะลอง ตามที่เจ้าเปียกขอผมแล้วกัน เดี๋ยวหนูนั่งดูก่อนนะว่าลุงทำอะไรอยู่ แต่ถ้าลุงแบบว่ากำลังทำสมาธิอยู่ก็อย่าไปกวนลุงเขานะ เข้าใจนะ ดูก่อนว่าลุงเขาทำอะไรอยู่ไปไปรอด้านหน้านู้น ไปไปรอข้างหน้าไปเลย ไปไปไป ไปข้างหน้าไป ไปอีกไปอีกไป ไปข้างหน้าแล้วก็นั่งนั่งลงเลยนะลูก อ่ะนั่งลงดูก่อน ลุงเขาทำวิธีอะไรอยู่ เองลองทำสมาธิดูซิว่าลุงแกว่างหรือเปล่า ถ้าลุงว่างก็เองอยากแกล้งเองก็แกล้ง ลุงเขาไม่โกรธหรอก แต่ถ้าเขาทำพิธีอยู่ห้ามไปกวนนะลูก เข้าเข้าใจใช่ไหม อ่ะรู้เรื่อง เปียกกำลังทำพิธีนะครับ เพื่อดูว่าลุงสามแกทำอะไรอยู่นะครับ ลุงเขายังไม่ว่างก็ถอยมาก่อนนะเดี๋ยวนั่งรอนี่ก่อนได้ เดี๋ยวด้านหน้านู้น มีใครยืนเฝ้าก็ไม่รู้เห็นไหมนู่น ยืนเฝ้าบ้านเอ้ย หายวับเข้าไปเลย หายวับเข้าไปเลย เดี๋ยวขอมาแบบเงียบๆก่อนนะครับ มาดูก่อนว่าลุงแกว่างหรือเปล่านะครับ เปียกโตขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน ต่างจากเมื่อก่อนมากๆนะครับ ลุงแกว่างหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าทำสมาธิอยู่ ก็ไม่แน่ใจนะครับ สรุปลุงแกว่างไหมลูก ว่าง อ่ะเอ็งจะเข้าไปแกล้งก็เอา เดี๋ยวป้าอยู่เนี่ยแหละ
เอ็งจงออกไปดูสิว่าใครมา
เข้าไปทักทายลุงเลยลูก เดี๋ยวผมขอแอบก่อนทุกคน แอบลุงก่อนนะครับ
ใครมา
ผียังไม่กล้ายุ่งกับลูกเปียกผมเลยอะทุกคน ดูไว้นะครับ
เอ็งจงออกไปดูสิว่าใครมาอย่ารบกวนข้านอนทำสมาธิอยู่ ถามที่มันชื่ออะไร พูดดังๆ พูดดังๆ
ดุ เจ้าเปียกใหญ่ เหมือนพี่ลุงสามบอกว่าทำไมตัวเองสว่างขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเห็นอะไรนะทุกคน
เอ็งไล่มันออกไปสิ มารบกวนเอ็งต้องการอะไรหรือท่าน มันมากับใคร เฮ้ยข้าน้อง ชื่ออะไร เออไม่น่าจะเดินหรือเปล่า เอ็งเป็นใครเจ้าหนุ่ม เอ็งเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เอ็งมากับใคร
ลุงยังไม่ได้เอามาดูเลยนะครับ คุยก่อนเลย
เดินทางทางนี้ได้
อุ้ยตอนรับเจ้าเปียกอย่างดีเลยนะครับดูดิ
เออ อะไรของเอ็ง อะไรคือเสือสมิงไหน
เหมือนเปียกบอกเจอสมิงด้วยนะครับ
เอ็งมากับใคร
เปียกบอกเจอสมิงอยู่ข้างนอก
ใครพูดอยู่ด้านนอกนั่นน่ะเจ้าแดงหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 สวัสดีครับลุงผมเองผมเอง
เออเจ้าแดงมาไม่ให้ส้มมาให้เสียงเลย
<laughs> ผมผมไม่ใช่เจ้าเปียกขอแบบว่าจะมาแกล้งลุงไง เฮ้ยมึงเอ็งใจเย็นหน่อย นี่ข้าลูกศิษย์ลุงสาม
ข้าก็นึกว่าใคร
เออใจเย็นๆเอ็งอะเข้าไป เข้าไปเลย ผมเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์สามนะรู้เปล่า ไป อย่ามาใกล้ผม
เจ้าผี เจ้ามานี่ก่อน ลูกศิษย์ข้าเอง
สวัสดีครับลุง
เออ
ไม่ใช่ลูกชายผมอยากแกล้งลุงไง ให้ผมแอบเนี่ย
ฉันอยู่ ไอ้หนูนี่เป็นใครล่ะ
ลูกชายผมเองลุงผมไปเจอมาเรื่องมันยาวลุง เดี๋ยวค่อยเล่า ผมจะพาลุงมารู้จักหน่อยครับผม
ลุงเปี๊ยกครับ
เออ
ลุงเปี๊ยกกินข้าวยังครับ
ข้าไม่ได้กินข้าวข้าถือศีลอยู่
เรียกเรียกเรียก ท่านอาจารย์ว่าคุณลุง
ลุงครับ
อ่าคุณลุงสาม
ลุงสาม
อ่า
เอ็งมาจากไหนลือเจ้าหนู อ่ะไปตอบข้าด้วย เอ็งมาจากไหนเจ้าหนู
หนูมากับป้าป๊า
เจ้าแดงเอ็งไปเจอจากไหนเจ้าหนูคนนี้
ก็ เดี๋ยวบอกให้ลุงคร่าวๆก็ได้ครับก็คือ ครั้งหนึ่งผมไปเจอไข่อะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่ๆมันก็ มันมันก็มี ผมเก็บไว้ในบ้านใช่ไหมลุง
ข้าเห็นพญานาคในตัวมัน
ไม่รู้เหมือนกันนะลุงแต่ผมจะเล่าให้ฟังนะลุง คือผมเจอไข่ตอนแรกอ่ะมีคนเอามาฝากให้
พี่ผี
แล้วทีนี้เนี่ย
นั่งลงก่อน
ไข่อ่ะมันก็หายไปผมออกไปดูข้างนอกอ่ะผมออกไปกับเพื่อนผมทีนี้เพื่อนผมเนี่ยโดนเจ้าเปียงเนี่ยขี่คอไปแล้ว อืม
ข้าถึงว่าไอ้เด็กนี่มันไม่เหมือนมนุษย์ปกติ มันมีแสงสว่างรอบตัว
ก็
ต่างจากมนุษย์ทั่วไป
แน่นอนอยู่แล้วครับ เด็กคนนี้เป็นเด็กวิเศษเลยลุงก็ว่าได้
ข้าเห็นพญานาคในตัวมัน เจ้าหนูเนี่ย มันเป็นเด็กพิเศษ
ลุงสามสะดวกออกมานั่งคุยกันไหมครับหรือว่าคุยด้านในบ้านครับ
ข้าจะต้องเชิญพวกเองมาขึ้นบ้านข้า
เฮ้ย ผีลุงยืนจ้องมองอย่างนี้ผมก็เสียวนะ
เออไม่เป็นไร
พี่ผีใจเย็น
มันไม่รู้จักเอง
มันยังไม่เคยเจอผมเลยนะดูทรงแล้วเมื่อกี้จะเข้ามากระโจนใส่ผมอยู่ละ
เองไม่ได้แสดงตัวให้ข้ารู้ไง
<laughs>
เจ้าหนูมาใกล้ๆข้าสิ
อ่าครับไปเข้าเข้าเข้าไปใกล้คุณลุงไปเข้าไปใกล้คุณลุงหน่อยเดี๋ยวคุณลุงจะ ทำความรู้จักเองหน่อย
ตระกูลเองเป็นพญานาคเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เหมือนมันจะยังไม่รู้ตัว
โหจำมืดแล้วนะลุง เปียก อันนี้ป้าสงสัยนะที่เองบอกว่าเองเจอสมิงนี่จริงไหม
แล้วจริงครับ
เจอจริงเหรอ
เจอที่ไหนเลย
เจอ เดี๋ยวข้างหน้าครับ
อืมอย่าไปกลัวมัน
มาเปียก หวัดหวัดดีลุงเขาก่อนพนมมือไหว้ลุงเขาก่อน
เออไม่เป็นไร ไหว้พระเถอะ สมิงพวกนั้น
อ่า
เป็นสมุนของตะกวงไม่ต้องไปกลัว มันไม่ทำร้ายพวกเองหรอก แต่ทีหลังพวกเองจะเข้ามาให้ซุ้มให้เสียงข้าด้วย
เจ้าเปียกอยากมาแกล้งลุงไงประเด็นเมื่อกี้นี่มันเจ้าเปียกบอกผมอย่างนี้ไง ก็เลยให้มาแกล้งลุงไม่โกรธใช่ไหม
ข้าไม่กลัวหรอกข้ากลัวเป็นอันตรายกับพวกเอง
อ๋อ ก็ ผมรู้ว่าเด็กคนนี้ก็มีความพิเศษแต่ลุงผมถึงได้กล้ามาอย่างนี้
อืม
ขนาดพี่ของลุงยังไม่กล้ามายุ่งเลยเมื่อกี้นี่ เอ็งจำที่ได้ไหมที่เอ็งเห็นสมิงอะเปียก
จำได้ครับ
มันทำร้ายเองหรือเปล่า อืม
เอ็ง
ขนาดสมิงยังไม่กล้าเข้าใกล้
พวกเสือสมิงมันเป็นเสือชั้นต่ำ มันทำอะไร พญานาคไม่ได้หรอก
ก็คือเนี่ยไอเด็กคนไอเจ้าเปียกใช่ไหมลุง ก็ เออจะเล่ายังไงดีนะเรื่องมันก็นานมาแล้ว
เหมือนเจ้าหนูนี่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไร
แกจำอะไรไม่ได้แล้วแหละลุงเพราะว่า
อืม
เจอผมเป็นคนแรกเลย แล้วก็เจอเพื่อนผมก็ออกมาปุ๊บก็ขี่คอเพื่อนผมเลย แสบมันดื้อครับ คือวันเนี้ย อาสาจะมาทำความรู้จักลุงให้ลุงรู้จักไว้อะครับเจ้าหนูน้อยคนนี้ แล้วก็เมื่อวานผมลองให้ไปคุยกับไอ้เสือเมฆดูละ เสือเมฆยังไม่มายุ่งกับน้องเลย ผมนี่งงเลย
อืม มันมี
แล้วแล้วแล้วเสือเมฆมันเห็นแล้วมันชวนเข้าเข้าไป เข้าไปในกลุ่มเลยนะลุงลุงว่าแปลกนะผมว่าแปลกนะ
มันแน่อยู่แล้วไอ้เสือเมฆมันก็รู้ไง ว่าเจ้าหนูนี่เป็นใคร
เอ็งจำไว้นะเนี่ยคุณลุงสามนะ จำไว้เลย
บ้านเองอยู่ไหนเลยเจ้าหนู หรือเองไม่มีที่อยู่
ไม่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 พี่ของลุงยืนเฝ้าเปียกเกงหรือเปล่าลุง
เออไม่เป็นไร ผีข้ามันก็ดูแบบนี้แหละ เองนั่งลงก่อน อย่าไปมองเจ้าหนูขนาดนั้น แค่ข้าเห็ เอ็งได้กินข้าวกินปลามาหรือยัง
นะครับ
เจ้าแดงและเจ้าล่ะ
ได้เกมกินพร้อมเปียกเนี่ยแหละครับลุงพร้อมกันแล้วก่อนที่จะมาหาลุง
อืม
อัดข้าวมาเรียบร้อยเต็มอิ่ม
นี่ก็จะมืดแล้ว
น้องก็มีพ่อแม่นะออกเพิ่งออกมาได้นี่แหละเลยมาหาผมคนแรกเลย
อืม
ช่วงหลังๆมานี้เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เห็นมานานละ
ถือว่าเอ็งเจอของดี
ก็ไม่รู้หรอกผมก็ช่วย ดูแลไว้อะในช่วงหนึ่งอะลุงผมไม่รู้ว่าของดีหรือของอะไรอะ
ถ้าเอ็งตกอยู่ในอันตราย มันอาจจะช่วยเอ็งได้อยู่
ครั้งหนึ่งผมตกอยู่ในอันตรายเนี่ยผมเป็นห่วงน้องผมก็เลยกลับไปส่งให้พ่อแม่เลย
อืมมันจะช่วยเอ็งได้
ก็
แต่ไม่รู้ว่ามันมันเป็นใคร
อืมครับลุง ก็น้องก็ติดปากเรียกผมว่าป๊าป๊าไปเลยอ่ะ วันนี้ ถ้า ให้เปียกอยู่กับลุงด้วยจะได้ไหมครับ
อืมดูได้
เออลุงลืมถามเลยเพื่อนผมอะไปไหนละ มีธุระหรือว่ายังไง
ใครหรือ ลูกศิษย์เองเหรอ
เพื่อนผมเมื่อวานอะที่พามารู้จักอะลุง
อ๋อ มันออกไปข้างนอกแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
เหมือนมันจะไม่ชอบอยู่บ้าน
อ๋อไม่ชอบอยู่บ้านทำไมอะลุง
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม นั่นแหละ เขาก็ว่าเขาจะมาช่วยอะไรถ้าเขาไม่ติดธุระจริงๆเขาก็คงไม่ไปหรอกลุงผมคิดว่าน่าจะติดธุระนะ
อืม
แล้วไม่ได้แจ้งอะไรลุงสามเลยเหรอครับ
บอกว่าจะไปทำธุระเฉยๆนี่ก็ค่ำแล้วยังไม่กลับมาเลย
อ๋อไปทำธุระ โอ้อย่างน้อยก็ยังบอกลุง งั้นลุงจะทำสมาธิอะไรต่อไหมครับ
อืม ข้าจะทำสมาธิต่อ เราจะกลับไปหาลูกข้า
ยืนดูแลลุงเขาให้ดีนะเปียก ไม่ก็เองก็ถ้ากลัวก็อยู่ข้างในบ้านกับลุงไม่ต้องกลัว ลุงเขาดูแลเองได้เหมือนกัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าอาสา เป็นคนเฝ้า นายท่านของข้าเอง
เจ้าหนูนี่
เชิญ เจ้าตามสบาย
ยังเด็ก ยังไม่มีพิษมีภัย
พี่ผี
แต่ถ้ารอให้มันโตเมื่อไหร่ อืม
พี่ผีไม่เป็นไร
มันมีอำนาจเยอะแน่ๆเลยเจ้าหนูนี่
หนูเนี่ยนะลุง
ใช่
เขาชื่อเปียกอะผมเรียกอย่างเงี้ย
อืม เขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
เปียกไปเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเล่นขึ้นไปคุยกับลุงเขาเลย
เจ้าหนูขึ้นมาก่อน
เอ็งหลบข้าหน่อยได้ไหมข้ากลัวเองจริงๆนะ ถึงถึงข้าเป็นศิษย์ก็เถอะ ข้าก็ยังกลัวเองอยู่นะ ประเด็นคือข้าข้าไม่อยากมีปัญหาไง
เอ็งจำเอาไว้นี่คือลูกศิษย์ข้า
ครับ
ไปเอ็งหลบข้าไปเลย
เอ็งเข้าไปนั่งด้านในก่อน
อย่าดื้อนะอยู่กับลุงอย่าดื้อนะมาทำความรู้จักกับลุงไว้ ห้ามดื้อนะ อ่าดีมาก จะมืดแล้วด้วยเนี่ยลุง ไม่รู้ว่าผมจะกลับทันหรือเปล่า
อืมเอ็งนอนอยู่ที่นี่ก็ได้นะ
เฮ้ยนอนพอเหรอลุง
ได้ ข้าไม่นอนหรอกเดี๋ยวข้าจะต้องกลับไปหาลูกข้าอีก
อ่ะ โอ้ยวิ่งไวเชียว
ที่นี่คือที่พักชั่วคราวของข้า ข้าเอาไว้มาทำสมาธิ
อ๋อนี่คือแค่ชั่วคราวนะลุงนะ
ใช่
อย่างที่ว่าแหละ จะมืดแล้วด้วย ผมยังไงผมก็ยังไม่สะดวกหรอกลุง
ไม่เป็นไร
ก็วันนี้มาทำความรู้จักเปียกด้วยแล้วก็ถ้าคุณลุง ไม่รังเกียจก็เดี๋ยวเอาเจ้าเปียกมาอยู่ด้วยสักคืนหนึ่ง
ข้าไม่รังเกียจหรอก เอ็งอยู่ที่นี่ก็ได้ ผีข้าเฝ้าให้ได้อยู่
ได้ครับคุณลุงขอบคุณมากครับ
อืม แต่เอ็งอย่ามาแตะตัวข้าเด้อเจ้าหนู
ก็ฟังลุงเขานะเดี๋ยวไปแล้วนะก็มาทำความรู้จักลุงไว้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าก็ คงจะทำความรู้จักกันเท่านี้แหละ ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับทุกคน